สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ One Piece Caard Game กันอีกครั้งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดที่ 3 นะที่ผมสะสมมานะ หลังจากครบ 25 ปี One Piece Film Red แล้วก็มาเป็น Uta นะครับ ตอนแรกคิดว่าเป็นไซส์เดียวกับปกตินะ แต่ว่าจริงๆไม่ใช่ฮะ อันนี้ไซส์เล็กครับ เพราะมีการ์ดแค่ 6 ใบเท่านั้นเอง ก็ไม่มีอะไรครับ วันนี้มารีวิวเฉยๆเดี๋ยวเราจะแกะให้ดูนิดนึงเนาะว่ามันสวยงามขนาดไหนนะครับ ปึ๊บ นี่ ก็ เปิดมาปุ๊บก็จะมีการ์ดอยู่ 6 ใบนะครับ ความสามารถเนี่ยผมอ่านไม่ออกนะ ก็ถ้าใครรู้นะครับ ก็ บอกผมในคอมเมนต์ได้นะ หรือว่าถ้าเกิดจะไปดูในเว็บไซต์ก็จะมีคำแปลบอกแหละว่าทำอะไรได้เนี่ย เด็กด้งอะไรสักอย่างนะครับ ก็งานจากนักวาดนะครับ 6 ท่านนะ ออกมาค่อนข้างสวย ตรงนี้ มีรหัสบอกด้วยไหม OP01005 เป็น rare นะครับ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย SEC Secret Rare หรือเปล่า ตรงนี้เป็น SR นะครับ ตรงนี้เป็น L นะครับผม ตรงนี้เป็น P แล้วก็เป็น SR เรียกว่า 6 แบบนี้ ไม่ต่าง เอ้ย ไม่ซ้ำ ไม่ใช่ไม่ต่าง <laughs> ไม่เหมือนกันเลยครับ แล้วก็เวลาทำฟอยล์สวยมากนะ ฟอยล์ลายดอกไม้นะครับ อันนี้ก็เป็นฟอยล์แบบบางส่วนเห็นไหม สวยงามจริง นี่ก็เป็นฟอยล์บางส่วนนะ ยิ่งระดับ rare ยิ่งสูงครับ ฟอยล์ยิ่งสูงตามไปด้วย และที่สวยสุดคือน่าจะเป็นอันนี้ป่ะ ไม่ใช่ดิ อันนี้ป่ะ อันนี้ rare เอง rare เหมือนเป็นฟอยล์ทั้งใบ ไม่ทั้งใบฮะ เป็นแค่บางส่วนเหมือนกันครับ แต่ว่าความสวยงามมันจะเพิ่มขึ้น อันนี้สวยมากเพราะว่า ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับตัวของ Premium Card Collection Uta นะครับผม สั้นๆประมาณนี้เนาะ ใครสนใจก็ลองหาดูฮะ 1,000 กว่าบาท สำหรับใครที่ตามเก็บ One Piece นะ ผมว่าอันนี้เป็นหมุดหมายหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า ก็น่าสะสมดี คือเราไม่ได้เก็บเป็นทุกเด็กทุกอะไรที่แบบสะสมของมากมาย เพราะมันโอกาสครบยากไง ผมก็เลยจะเก็บ คอลเลกชันที่มันเป็นเซตที่น่าจะครบได้เท่านั้นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ การสะสมรูปแบบหนึ่งนะ แล้วแต่คนชอบนะครับ Any and all sale and all export of this product outside Japan นี่ครับ เขาบอกว่าจริงๆ การซื้อนะครับ หรือขนส่งออกนอกประเทศเป็นข้อห้ามเลยนะ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่ามีผู้นำเข้าถูกต้องนะ มีมก.ด้วยนะครับ ก็ ไม่รู้แหละ เราซื้อถูก ลิขสิทธิ์แหละนะครับ สำหรับคลิปหน้านะ จะรีวิวอะไรติดตามชมกันได้ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม แล้วเจอกันครับ